เข้าไป มึงนี่เนาะ มึงนี่เนาะ มีความสุขไหมล่ะ ไอ้สัส เอาอีกแล้ว วันนี้เราจะมาฝึกหมากันนะครับผม จะมาฝึกหมากันนะครับ เดี๋ยวกูจะโยนลงไปข้างล่างบันไดนะ มึงไปคาบขึ้นมาให้ได้นะ พร้อมยัง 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 โอ้ ไม่ใช่แบบนี้ ไม่ใช่แบบนี้ หนึ่ง สอง สาม โอ้ ไอ้บ้า ลงไปคาบมา ลงไปคาบมา ลงไปแล้ว ลงไปแล้ว เฮ้ย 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 เดี๋ยวเราจะมาฝึกหมากันนะครับผม ตามมา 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 เฮ้ย ชึบ เดี๋ยวผมจะโยนอันนี้ลงไปข้างล่างบันไดนู่นให้หมาคาบขึ้นมา
Three, two, one.
ไปแล้ว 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 เอา หาตุ๊กตาไม่เจอ มันหาตุ๊กตาไม่เจอ อุ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว คาบขึ้นมา คาบขึ้นมา เฮ้ย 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 โอ้โห เอามานี่ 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 เอามานี่